คนชาวพุทธเรา โดยมากก็ ยังนึกว่าพุทธพุทธเราไม่สำคัญ ความเป็นจริงพุทธศาสนาเราเนี่ยสำคัญ แต่เรามองข้ามกันไปเอง พุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่พึ่ง ได้ทุกอย่างเลย ทางที่เราจะเดินไป สู่สุคติได้เนี่ย ก็ต้องปฏิบัติธรรม ต้องมีมนุษย์สมบัติในใจ มีสวรรค์สมบัติในใจ มีนิพพานสมบัติในใจ ถ้าเราไม่ทำแล้วเราไม่มีไม่ไม่ได้อะไรเลย ชีวิตนี้เราได้ได้เนื้อ ได้เนื้อหนังมังสามาจากพ่อแม่ให้มาเนี่ย เขาก็ให้พวกเรามาสร้าง กุศลบารมีในชาติสุดท้าย ถ้าเรารักษาศีลได้ คนนั้นจะไม่ไปนรกเลย ถ้าทำสมาธิได้ บุคคลนั้นจะสร้างบารมีต่อไปถึง ถึงพรหมถึงนิพพาน แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เราจะเป็นมนุษย์ตายเปล่า มนุษย์เกิดมาฟรีๆตายเปล่าๆก็ไม่ได้อะไรไป ฉะนั้นวิธีทางที่เราจะได้ไปเนี่ยเราก็ต้องมา มาฝึกปฏิบัติธรรม มันจะได้รู้เข้าใจในในธรรมะ จิตใจมันจะได้สว่างไสวขึ้นบ้าง ถ้าเราไม่ปฏิบัตินี่เราก็ไม่รู้ มันก็อยู่กันแค่ แค่กินแค่เดินแค่นั่งแค่นอน ก็อยู่กับความหลงอยู่นี่เอง เมื่อไรเมื่อไรก็คิดอย่างนี้ เมื่อไรเมื่อไรก็ทำอย่างนี้ มันไม่ก้าวหน้าไปถึงไหน ฉะนั้นคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถ้าใครได้ประพฤติปฏิบัติ มันก็เห็นผลในชาตินี้ เวลาเรามีทุกข์มานี่เราไม่รู้จะเอาใครเป็นที่พึ่งนะ เวลามีทุกข์ใจขึ้นมาเนี่ย ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ที่จะเป็นร้ายตายดีขึ้นมาเนี่ย โห ไม่รู้จะอะไรเป็นเครื่องนึกเหมือนกันนะ พอนึกถึงพระแล้วรู้สึกว่าเป็นของเรา พอนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนว่า เรามีที่พึ่งเท่านี้เอง อะไรๆก็ช่วยเราไม่ได้เลย พอ พอเรามีทุกข์ขึ้นมาเรานึกอย่างนี้เท่านั้นเอง คนเราในเวลามีทุกข์มาก็วิ่งหาที่พึ่งไม่ได้เลย เกาะอะไรก็ไม่ช่วยให้ใจเราดีได้ พอนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำให้เราอบอุ่นใจขึ้นมา แต่คนเรายังไม่ถึงวาระเป็นทุกข์ยังไม่มองเห็นนะว่า พุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจจริงๆ ถ้าเราได้ปฏิบัติเนี่ยเราจะมั่นใจ ถ้าเรายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมนี่เรายังสงสัยเรายังไม่มั่นใจ เรายังไม่มีหลักของตัวเอง ก็ยังคลางแคลงใจอยู่เสมอไป ยังสงสัยอยู่เสมอไป เวลามีทุกข์ทิ้งก็อยากจะหาที่พึ่งทิ้ง เวลาหมดทุกข์แล้วก็สบายใจ ประมาทต่อไป เวลาไม่สบายใจทิ้งมีทุกข์ทิ้งก็วิ่งหาที่พึ่งทิ้ง ก็เราโดยมากเป็นอย่างนั้นนะ มันฟ้าผ่าเปรี้ยงเนี่ย โอ้ย คุณพระช่วยเรียกเขาหาพระจะทิ้ง พอฟ้าไม่ผ่าฟ้าไม่ร้องก็สบาย กูคิดเรื่องอื่น เวลามีทุกข์ทิ้งก็อยากจะหาที่พึ่งทิ้ง เวลาหมดทุกข์แล้วก็สบายใจ ประมาทต่อไป เวลาไม่สบายใจทิ้งมีทุกข์ทิ้งก็วิ่งหาที่พึ่งทิ้ง ก็เราโดยมากเป็นอย่างนั้นนะ มันฟ้าผ่าเปรี้ยงเนี่ย โอ้ย คุณพระช่วยเรียกเขาหาพระจะทิ้ง พอฟ้าไม่ผ่าฟ้าไม่ร้องก็สบาย กูคิดเรื่องอื่นต่อ พอโดนอะไรขึ้นมาโครมครามขึ้นมาตกใจ คุณพระช่วย เรียกหาพระจะทิ้ง แต่ไม่เรียกหาสิ่งอื่นเลย พระนี่ก็เป็นเพื่อนยามทุกข์ ยามโยมมีทุกข์ ก็โดยมากก็เป็นงั้นนะ ยามมีทุกข์ก็เรียกหาพระกัน พระเป็นที่พึ่งได้ เวลาสบายใครไม่เรียกหาพระหรอก เพราะมันสบายแล้วมันก็ลืมพระ เวลาหวาดกลัวขึ้นมาคนจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เอาสมมติว่าคนลงเรือไปเนี่ย เรือจะล่มเนี่ยไม่รู้จะเรียกหาใครหรอก คุณพระช่วย คุณพระด้วย โอ้ย มีพระที่ไหนก็ขนเรียกกันมา รู้จักหลวงพ่อไหนเรียกหมดเลย ขอให้หลวงพ่อช่วยที รอดตายจะทำบุญให้หมดเนื้อหมดตัวเลย คือนึกว่าตัวเองรอดแล้วก็จะทำให้หมดตัวเลย แต่พอรอดตายแล้วก็ลืมพระต่อไปอีก อืม พระก็เหมือน เหมือนเป็นเพื่อนคอยช่วยในยามทุกข์เท่านั้นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้เราจึง จึงต้อง ต้องคิดกันไงว่า อ๋อ ศีลทานภาวนาเนี่ยเป็นที่พึ่งของพวกเราได้ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็เพื่อจะมาช่วยพวกเรายามทุกข์ ช่วยพวกเราดับทุกข์นั่นเอง แต่ถ้าเราไม่นึกเราจะไม่ได้อะไรเลยนะ เราจะไม่ได้อะไรเลย เวลามีทุกข์เนี่ยจะทุกข์มากเลย โชคลาภแล้วที่เรามาเกิดพบพุทธศาสนา จะมีนิสัยไปอีกหลาย หลายแสนหลายกัปหลายชาติที่เรายังมีนิสัยที่จะปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยจะสืบเนื่องชีวิตเราให้ไปพบ ความสงบสุขในข้างหน้าถึงนิพพานเป็นปัจจัย แต่ถ้าเราไม่แสวงหานะ ถ้าเราไม่แสวงหาธรรมะ ไม่แสวงหาการปฏิบัติ ชีวิตนี้เราก็คงมาใช้ให้เปล่าประโยชน์ มากินมาเล่นมาเดินมานั่งมานอนแล้วก็ค่อยๆแก่ไปทีละวัน แก่ไปทีละวัน แก่ไปทีละวัน จนหมดไปหมดไปสังขารนี้ จนเอาใช้อะไรไม่ได้ แล้วมันก็ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง แม้ที่เราที่พยายามยึดว่าเป็นของตัวเองมันก็ไม่เป็นของเราสักอย่างเดียว จะเป็นร่างกายก็ดี เป็นบ้านเรือนก็ดี เป็นลูกหลานก็ดี มันก็เอาเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้ มันก็กลายเป็นของคนอื่นไปทีละน้อยทีละน้อย เจนไม่เหลือ เหมือนฟันของเราเนี่ย มาก่อนไปที่หลัง ฟันของเรา ใช้ใช้ไปมันหลุดหายไปจนหมดไม่เหลือ ผมเราใช้ใช้มาดำงอกไปจนไม่เหลือ กำลังเราเคยใช้แข็งแรงปราดเปรียวใช้ใช้ไปจนหมดกำลัง มากลายเป็นเวทนาแทนเจ็บปวดเมื่อย อันนี้จึงว่า เรามาเรียนรู้ธรรมะก็เห็นว่าของที่มันเสื่อมไปเนี่ยไม่ใช่ของเราแล้ว แต่ของที่จะเป็นของเราคืออะไร คือสมาธิ